สวัสดีค่ะ ABCDFamily ค่ะ วันนี้เราสองคนพี่น้องนะคะ ออกแบบว่าหนีลูกมา หนีลูก
ใช่ เราจะมา
หนีลูกมาเสริมสวย ทำอะไรกันคะวันนี้
ต่อผมค่ะ
เนื่องจากผมเราค่อนข้างบางนะคะ เราก็อยากจะแบบยาวแบบยาวๆไปเลย เราก็เลยไม่ต้องการรอ เราต้องการจะมาทำผม ก็เลยจะมาต่อผมแล้วก็สักปากกันด้วยวันนี้แม่จะแบบว่าเสริมสวยกันเต็มที่ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้าน Master Dream วันนี้จะมีเราแค่สองคนนะคะทำอะไรบ้างคะ นี่คือ
ต่อผมรองเท้าใส่ถุงค่ะ
อ๋อถ้ารองเท้าใส่ผม
เอาทำไมต้องใส่รองเท้า
รองเท้าใส่ผมคืออะไร
รองเท้าใส่ถุง
เอาถุงคืออะไรทำให้ด้วยนะ จ้ะ ดีมากค่ะ อ่า เพื่อความปลอดภัยค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนนะคะ สีชมพูหวานแหวว ว้าน่ารักมากเลย มีทำเล็บด้วยเหรอคะ ตรงนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมาก Hi อันนี้คือกระเป๋าเสบียงของแม่นะคะ แม่ก็จะพกพวกแบบว่าผลไม้น้ำมากินด้วยนะคะ เนื่องจากหิวบ่อยค่ะ แต่ว่ากลัวอ้วนก็เลยต้องกินผลไม้แทนนะคะ เป็นช้อยเลตค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารอต่อผมกันนะคะ ทำอะไรก่อนคะ
ทำปากก่อนค่ะ
สีมีให้เลือกไหมคะ หรือว่า
Master จะประเมินให้ให้เข้ากับสีปากค่ะแต่ว่าลูกค้าระบุก่อนได้ว่าอยากได้โทนประมาณไหนอะค่ะ
ชอบแบบแดง
แดงส้ม แดงชมพู แดงอะไรอย่างงี้เลือกได้หมดเลยไหมคะ
ได้ค่ะผสมได้
อ๋อ ให้เข้ากับสีผิวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ของแม่ก็น่าจะส้มๆหน่อย
ขอยาชาหนักๆเลยค่ะกลัวเจ็บ
เจ็บไหมคะ สักปาก
เอ่อเอาจริงๆแล้วเจ็บกว่าการสักทุกชนิด
เคยสักครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่เจ็บนะ
แต่จริงๆก็คือมันเป็นความเจ็บในระดับที่แบบพอทนได้ค่ะ
ทนได้ พูดตลอดเลยอ่ะ
เคยเคยสักกันไก่โบปะ
เออครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ได้เจ็บมากเนาะ
เจ็บตอนยาชาจะหมดเลยแหละ
อืมอืมต้องแปะยาชากี่นาทีคะ
สามสิบถึงสี่สิบนาที
ค่ะ เขาก็จะมีเฉดสีผมให้เลือกมากมายเต็มไปหมดเลย แม่ก็จะอยากให้มันแบบว่านะอยู่ตรงประมาณนี้ เนื่องจากเราขี้เกียจร้อยผมยาวนะคะ เราก็เลยต้องมาต่อกันซะเลย เปลี่ยนเป็นสาวผมยาว อันนี้เขาว่าเป็นเทคนิคการต่อแบบ ซิกซ์ ดี หก มิติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือยังไงคะ การต่อแบบหกมิตินี่คือ
ของเรามันจะเป็นเป็นเครื่องนะคะแล้วก็ปมจะเล็กมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ก็คือยาว
ใช่ อันนี้
อันนี้คือสุดท้ายแล้วจะเล็มออกไหมคะ หรือว่าไม่ทำอะไรแล้ว
จริงๆก็คือพอต่อมาเนี่ยมันจะเข้ารูปเลยเป็น V shape เลย
อ๋อเหรอคะอ๋อไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็อาจจะมีเล็มๆปลายส่วนเกินให้นิดหน่อย
มันยาวไปไหมพี่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยไหนต่อแล้วอะเนาะยาวดีกว่าใช่ไหม
ก็ไปเล็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าสีเดียวไหมคะแมทช์ไหมคะ
สีเดียวกันเลยค่ะ
นี่นะคะคือเฉดสีผมเนี่ยเขาก็เข้ากันกับสีผมของเราเลยอะเหมือนทำสีผมมาเพื่อต่อผมพอดีเลย โอเคมา
ได้ค่ะ
ใช้เวลาการทำนานไหมคะ
ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง ไม่เคยต่อแบบแบบนี้นะคะ เคยต่อแบบเป็นเทปมาก่อนส่วนมากเมื่อก่อนจะต่อแบบติดเทป อันนี้เป็นแบบใหม่ คือใช้เครื่องในการต่อ น่าจะเป็นสาวผมยาวอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เป็นสาวผมครึ่งๆกลางๆ แล้วตอนสัก
สระได้ปกติแต่ว่าเน้นว่าอย่าขยี้บริเวณโคนผมอะค่ะ
ผมขาดไหมคะเวลาหลุดลงมา
จะหลุดตามรากผมค่ะเพราะว่าในหนึ่งปมในหนึ่งปมเล็กของเราเนี่ยจะใส่ จะใช้เส้นผมจริงเนี่ยเข้าไปล็อกประมาณสิบเส้นฉะนั้นพอเวลารากผมหลุดเนี่ย ก็จะค่อยๆหลุดตามแล้วก็ปมก็จะหลุดตามไปไม่ได้เป็นสาเหตุของการทำให้ผมขาดนะคะแล้วก็ตอนที่แกะออกเนี่ยก็อาจจะมีแค่ปมสองปมเองค่ะที่ที่เกิดการขาดของผม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการแปะยาชาแล้ว เพราะว่าแม่ก็จะต้องสักปากด้วยนะคะ เพราะว่าปากก็ค่อนข้างจะแบบมีความคล้ำเนาะ แล้วก็จะมาสักปากกัน แต่ก่อนสักก็ต้องแปะยาชากันก่อน เมื่อกี้ก็กินน้ำกินผลไม้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะหลังสักก็จะกินไม่ได้อีก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ <sighs> ตื่นเต้นจุง เดี๋ยวมาดูผมกันนะคะ อ่า โอ้เจ้าสาวผมยาวยาวเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ให้ดูตอนถ่ายตอนทำนะคะ เพราะว่าหน้าแม่บูบี้มาก
หน้าแม่นี่แบบ
โอ้แต่สีสวยมาก ธรรมชาตินะมันไม่บวมเลยอ่ะ
ไม่บวมค่ะแล้วก็หลังทำนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ
อ๋อสมัยก่อนเห็นแบบคนสักเสร็จเป็นพญาครุฑเลยอ่ะ
อ่าใช
พี่ถึงงงไงว่าที่สักทุกวันนี้
่
นี่ไม่บวม
เหมือน
จริง
เลย
ใช่
แองเจลิน่าโจลี่อ่ะแบบ
ส่วนมากยังบวมอยู่ใช่
เออ นี่แบบว่าสวย
บางคนแบบว่าปีกไอ้ปากบวมนี้
สีสวยเลยอ่ะ
สีธรรมชาติ
หลุดแล้วจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
เอ้ยแต่สวยมาเลยอ่ะ
หลุดแล้ว หลุดแล้วเนี่ยค่ะสีจะหายไปก่อนนะคะในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกแล้วจะค่อยๆสว่างขึ้นจนกว่าจะครบแบบสีจะเริ่มกลับมาจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสามเดือนมันจะค่อยๆดันสีขึ้นมาสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณสามเดือนค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ตื่นมาก็คือสวย
จ้ะ
ใช่จะดูเป็นธรรมชาติค่ะจะไม่ได้แบบว่าส้มหรือว่าชมพูจนเกินไปเราจะเอาแบบสีธรรมชาติธรรมชาติ
เลยอะค่ะ ธรรมชาติมาก เราไม่ไม่บวมเลย
สวยนะ ไม่บวมด้วย
ใช่ไม่
แต่ต้องขอสารภาพว่าตอนทำแม่จะไม่โกหก เจ็บค่ะ
<laughs> เราจะไม่โกหก
เจ็บค่ะเราจะไม่โกหกนะคะ เจ็บค่ะ แต่ว่าเราก็ท่องไว้ในใจว่า ฉันต้องสวย ฉันต้องสวยนะคะ มันก็เลยแบบ ทนได้ค่ะ
ซึ่งจริงๆสามารถแปะยาชาเพิ่มได้นะคะแต่ว่าแม่เก่งมากค่ะไม่แปะเลยค่ะ
แม่ทนค่ะ แม่ไม่แปะยาชาเพราะแม่
นี่เธอไม่แปะยาชาเหรอ
แม่แปะยาชารอบเดียวแล้วแม่จบ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดแปะยาชาสองสามรอบเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ทำให้มันคล้ำขึ้นนิดนึง
ใช่หรืออาจจะ
แม่ก็กลัวปากแม่จะคล้ำอีก
แม่ก็เลยยอม
แม่ก็เลยอดทนนอนน้ำตาไหลนิดนึง แต่อยากจะบอกว่าเตียงข้างๆนู้นสักหัวนมนะจ๊ะ
แม่เก่งมาก
นอนชิลมาก
นอนชิล
นอนชิลแบบ
แล้วไปรอเขา
เล่นโทรศัพท์ชิลมาก รุ่นน้องไงรอได้อืมโอเคค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วไป
สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวนะ
นี่
แบบว่าเดี๋ยวมาดูตอนตอนรอบอีกทีหนึ่งนะคะ
ลูกค้าเริ่มแซวเขา
ได้ค่ะ บอกกับผมคุณแม่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ไปต่อไปตัดผมก่อนนะคะ เพราะวันนี้มันยาวไปนิดหนึ่งเราจะต้องไปตัดทำการเล็มให้มันเป็นทรงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นยังไงคะ คุณแม่เปลี่ยนลุคเรียบร้อยนะคะ จากเมื่อกี้เป็นสาวผมสั้น ตอนนี้ก็กลายเป็นสาวผมยาวได้ภายในพริบตานะคะ ด้วยเทคนิคการต่อผมแบบ ซิกซ์ ดี เลย หกมิติกันเลยทีเดียว ผมนี่แบบเฮ้ยมันเบามากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่เป็น ไม่เป็นปมแบบเจ็บๆด้วยนะคะ สวยงามนะคะ คุณแม่ก็เปลี่ยนลุคเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับปากนะคะ สักปากมาเรียบร้อยดูสีนี้สิ สีสวยมาก ต้องแลกมากับความอดทนและความเจ็บปวดนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะ เป็นคุณแม่แล้วก็ต้องสวยนะคะ สามีจะได้แบบไม่นอกใจแม่เนาะ